ชื่นชมถิ่นคนดี กะหล่ำปลีและอ้อยหวาน ลำธารห้วยสายบาท เห็ดธรรมชาติป่าโคกข่าว กราบเจ้าหลวงปู่หิน คือคำขวัญประจำอำเภอชื่นชม ซึ่งมาจากของดีและความโดดเด่นแต่ละชุมชนและพื้นที่ของอำเภอชื่นชม
ครับสวัสดีครับ วิเชษฐ์สายจี้เซ้งนายอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคาม วันนี้ผมจะขอนำทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมอำเภอชื่นชม นะครับจังหวัดมหาสารคามซึ่งเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและก็แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยเราก็จะมีป่าโคกข่าว นะครับซึ่งมีพื้นที่ป่าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดมหาสารคามนะครับมีเนื้อที่ 5,300 ไร่ วัดโพธิ์ศรีบ้านผือนะครับ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงปู่หินนะครับซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับซึ่งมีประชาชนนะครับ จะมากราบนมัสการนะครับขอพร นะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับ ตัวเองและก็ครอบครัวนะครับซึ่งถ้าหากชาวบ้านในละแวกนี้นะครับมีความเดือดร้อนนะครับก็จะมากราบขอพรนะครับเพื่อที่จะให้ ความเดือดร้อนเบาบางลงหรือว่าความเดือดร้อนนั้นหมดสิ้นไปนะครับ สะพานไม้นะครับที่แห่งนี้ก็คือสะพานไม้บ้านหนองกุงนะครับซึ่งเป็นสะพานไม้ที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพ่อแม่พี่น้องชาวหนองกุงก่อสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับและก็นักท่องเที่ยวเดินทางไปกราบไหว้เจ้าพ่อ ขุนหารนะครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้าน หนองกุงนะครับและก็ชาวบ้านในตำบลละแวกใกล้เคียงเนี่ยให้ความเคารพนับถือ
และอีกสถานที่ที่อยากแนะนำให้มาสัมผัส คือวิถีผักพื้นบ้านอาหารปลอดภัย ที่ชาวบ้านกว่า 90 ครัวเรือนจากชุมชนบ้านน้ำจันและบ้านจอมศรีได้ปลูกผักในโรงเรือนกลางมุ้ง เพื่อจำหน่ายเป็นรายได้เสริมแก่ครัวเรือน โดยผักที่นี่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ซึ่งนอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชมบรรยากาศของแปลงผักแล้ว ยังได้รับประทานผักปลอดภัย ที่มีรสชาติดี กรอบสด รสชาติหวาน โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว เกษตรกรจะนิยมปลูกกะหล่ำปลี ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรขึ้นชื่อของอำเภอชื่นชมอีกด้วย และนี่คืออำเภอชื่นชม ซึ่งหากใครได้มาเที่ยวชม รับรองว่าจะชื่นใจและจะไม่ผิดหวัง
อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวและประชาชนโดยทั่วไปนะครับได้มีโอกาสมาสัมผัสนะครับบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวนะครับทั้ง3อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เชิงวัฒนธรรม และเชิงเกษตรนะครับในพื้นที่ของอำเภอชื่นชมนะครับ ชาวชื่นชมจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับที่ให้การต้อนรับกับนักท่องเที่ยวและที่สำคัญนะครับผมคิดว่านะครับผมรับรองว่านะครับถ้านักท่องเที่ยวหรือประชาชนโดยทั่วไปได้มาเที่ยวชื่นชม ก็จะได้รับความชื่นใจกลับไปด้วยนะครับ